ดูดั
พุ่นน่ะ
เออ โอ้ดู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  <laughs> เออเออมาหอกมาหอกนะสิ เอาเอา เบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งโทรทัศน์
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการพิเศษนะคะเกาะติดสถานการณ์บ้านเมืองค่ะช่วงนี้นะคะท่านคะเราก็ต้องมาพูดกันต่อเกี่ยวกับเรื่องยังไม่จบนะมาตราหกสิบแปดนะคะทีนี้คาดว่าแนวทางการวินิจฉัยของศาลเนี่ยจะเป็นสักกี่แนวทางคะเอาอย่างอย่างเบาสุดเลยเนี่ยน่าจะเป็นแบบไหนคะ
ได้
คือถ้าศาลจะตระหนักในหน้าที่ของตนเองนะครับ แล้วก็บอกว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ที่จะวินิจฉัยเรื่องต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติไอ้ตรงนี้จบ
ค่ะ
จบ ถ้าหากตนเองเนี่ยอ้างว่ามีสิทธิ์ในการที่เข้ามาในการที่วินิจฉัยเรื่องต่างๆเหล่านี้ แล้วก็มาวินิจฉัยว่าสิ่งที่สมาชิก รัฐสภาได้มีการ
อืม
ลงมติกันไป
อืม
ในการที่แก้ไขที่มาของสว แล้วไปดูว่ามีกระบวนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่เมื่อสักครู่ถามมาว่ากระบวนการกดบัตรซึ่งไม่ใช่หน้าที่ของศาลนะกดบัตรมันไม่มันไม่มีความถูกต้องไม่ชอบธรรมอะไรก็แล้วแต่ที่จะอ้างมานะครับหรือแม้กระทั่งการที่ไม่ได้ให้โอกาสผู้ที่เขาขอสงวนความเห็นแปรยติพูดกันทุกคนนะครับตามตามที่ได้อ้างเอาไว้
อืม อืม เนี่ย มักแบบนี้ดิ
ค่ะ
นั้นอย่ากระนั้นเลยการกระทำต่างๆย่อมไม่จะสมเหตุสมผลไม่สมควรไม่เหมาะสมก็ให้ถือว่าเป็นโมฆะ
อืม
แล้วให้ไปเริ่มต้นกันใหม่
ค่ะ
อันนี้ก็คือออกมาบอกว่าที่ทำมาของฝ่ายนิติบัญญัตินั้น
อืม
ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จบกันไปว่าจะต้องเริ่มต้นในการที่แก้ไขรัฐธรรมนูญในเรื่องนี้ใหม่
ค่ะ
แต่ถ้าลามปามมาถึงว่าการกระทำต่างๆของสมาชิกรัฐสภาที่กระทำดังนั้นถือเป็นความผิดตามมาตรา หกสิบแปด
เออ
ที่เป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วก็ไปใช้ในวรรค
<laughs>
สองต่อไปว่าให้มีโทษถึงกับขั้นยุบพรรคแล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองไอ้ตรงเนี้ยถือว่าหนักสุด
ค่ะ อ๋อ
ไอ้เรื่องมันจะลามไปถึงขนาดนั้นได้อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า